สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลหวยฮานอยรวมครับผมของวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 นะครับ เช่นเคยครับเลขราชก็ปล่อยต่องวดของวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 ต่องวดไปเลยครับผมนะครับ เป็นประจำแบบนี้ทุกครั้งนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนะครับในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนะครับขอ FC ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใครเขาครับผม ขอให้โชคดีทุกท่านครับผม รวย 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 รวยทุกท่านครับ มาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมนะครับผม สูตรหลักสูตรนี้นะครับผม คลิปนี้นะครับผมนะครับ เข้ามาแล้วเป็นเวลาจำนวน 6 เดือนกับ 17 วันนะครับผมนะครับผม เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อวานนะครับวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 เลขราชนะครับ วาง 6 กับ 7 ไว้เป็นตัวรูดหลักนะครับ 6 กับ 7 6 มา1นะครับ1ครั้งนะครับ7มา1ครั้ง แต่ที่มามากที่สุดก็คือ0ก็คือ1นะครับ1มา1 2 3 4 1มา4ครั้งนะครับนี่คือแฮตทริกนะครับเพราะนั้นเลขราชจะพูดย้ำเสมอนะครับผมว่า 6 ตัวนี้นะครับ สามารถนำไปรูดได้ทุกหน่อยใน5ฮานอยนี้นะครับทุกหน่อยใน5ฮานอยนี้ ถูกใจชอบใจตัวไหนใน6ตัวนี้นะครับ FC นำไปใช้งานได้เลยนะครับผมแต่ยังไงก็ตามแต่ครับผม สูตรนี้นะครับ6 เดือน 12 วันไม่ทำให้ผิดหวังครับผม เรามาดูกันเลยนะครับผมว่า5ฮานอยตัวไหนเข้าบ้างและได้กี่เด้งนะครับฮานอยเฉพาะกิจครับผลที่ออก06582นะครับผมเปิดหัวมาก็แตก3ตัวเลยนะครับผม3ตัวแตกนะครับผม065นะครับ 065 เข้ารูด0ครับหลักร้อย เข้ารูด6ครับผมหลัก10บน เข้ารูด5ครับผม หลักหน่วยล่างหลักหน่วยบนนะครับผมแล้วเข้าตัวเจาะ65ตรงๆครับผม เปิดหัวมาก็แตก3ตัวนะครับ3ตัวแตก นะครับ3ตัวแตกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ รูด2ล่างนะครับ1 2 3 4 5 6 6เด้งนะครับผม นะครับเปิดหัวมาก็ได้6เด้งดีใจด้วยนะครับ FC ครับ นี่ครับเป็นความภาคภูมิใจที่นำเสนอ6เดือน17วันนะครับสูตรตัวนี้นะ มาดูกาชาดครับฮานอยกาชาดผลที่ออก5 4 2 3 1
มันไม่มีอยู่แห่งเดียวกันนะอาตมาไปดึงมันจากโน่น
เข้ารูด2ครับบน เข้ารูด1ครับล่าง ได้2เด้งนะครับ ได้2เด้ง
นาง
ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก94107
นางเสลา
เข้ารูด1ครับบน
ภิกษุณีสาวเหล่านั้นบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วนะ
เข้ารูด0ล่างครับ
ความสุขในวิหาร
เข้ารูด7ล่างครับผม เข้าคู่เจาะ
เมื่อพญามารเห็นสาวสวย
07ล่างครับผม ได้4เด้งนะครับผมดีใจกับ SC ด้วยครับผม
ละทิ้งความสุขอันพอจะเห็นอยู่แล้ว
ดูต่อครับผมฮานอยปกติผลที่ออก619 19 19ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผม เข้ารูด1ครับ บนครับ เข้ารูด1ครับ ล่างครับได้2เด้งนะครับ ดู VP ครับ VP ผลที่ออก47340
เหมือนรถคันหนึ่งเท่านั้น เอามาประกอบกันเข้า
เข้ารูด7ครับ
เพื่อแยกออกอันไหนที่เป็นรถ
บนครับ
ความงามอยู่ตรงไหน ตานี้
เข้ารูด0ครับ
ควักตาออกให้
ล่างครับ ได้2เด้งนะครับ
มันสวยไหมเอาตาออก
มาดูครับว่าฮานอยรวมแล้วได้กี่เด้งครับ6 8 12 14 16เด้งนะครับ
ฟังร้องเป็นบทเพลงเขาเรียกว่า
16เด้งใน5ฮานอยกับ2คู่เจาะนะครับ ดีใจด้วยครับ FC ครับผม นะครับฟาดเด้งๆทุกวันนะครับผม มากน้อยอยู่ขึ้นอยู่กับจำนวนที่เข้านะครับ คู่เจาะครับได้2คู่ดีใจด้วยครับ มาดูครับผมวันที่13 กรกฎาคม 2567 เลขนาคราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ ฮานอยรวมวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับ สูตรนี้นะครับ วันนี้เดินทางเป็นเวลา 6 เดือนกับ 18 วันนะครับ มาตามต่อว่าจะเข้า มากน้อยเท่าใดนะครับ เลขราชยังมั่นใจเหมือนเดิมครับว่าเข้า แต่จะเข้ามากน้อยยังไงเดี๋ยวมาตามกันวันนี้นะครับ รูดบนล่างเลขราช นะครับจับ 4 กับ 1นะครับวางขึ้นมาเป็นตัวหลักคือ 4 กับ1นะครับ ส่วนคู่วินนะครับหรือคู่เจาะนั้นนะครับผม 6 7 8 9นะครับ4 1 6 7 8 9 เมื่อนำมาวินกันแล้วได้คู่เจาะดังนี้ครับผม 4 1 4 6
มันเป็นลูกขึ้นมาแล้ว
4 7 4 8
ธรรมดาเกษตรสมัย
4 9 1 6 1 7
มาจากเมืองอุบล
1 8 1 9 8 9
เขามาแต่ละทีเขาเอา
6 7 6 8 6 9 7 8 7 9ครับผมนะครับ
สุกแล้ว
เลขทั้ง15ชุดนี้นะครับผมสามารถนำไป นะครับผมใช้งานได้ตั้งแต่หุ้น เช้าถึงปิดนะครับผมปิดหุ้นนะครับ ของวันใหม่เลยนะครับผม
ขายหมดของเราต่อ
นะครับเลขตัวนี้มาจากคนนี้นะครับ มาจากชื่อนี้ครับ เลข15คู่ที่ให้เล่นทั้งวันนะครับ มาจากคนนี้ครับ ชื่อนี้เลยนะครับ ขอทุกท่านมีแต่ความโชคดีครับผม นะครับ <coughs> ติดตามช่องเลขราชนะครับผมขอบคุณขอบใจ FC ทุกท่านนะครับ ยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามแนะนำบอกต่อครับผม และอย่าลูดผ่านนะครับอย่าลูดข้าม ฟังนะครับผมฟังแล้วก็ดูคลิปให้จบนะครับ เมตตาเลขราชนะครับเพราะว่ายังไม่ผ่านนะครับ กฎกติกาของช่อง YouTube นะครับ ถ้าเห็นว่า เลขนาคราช นะครับผม เป็นแนวทางที่ดีให้กับ FC นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทย ลาวพัฒนาและฮานอยรวมนะครับ สถิตินะครับ เข้าดีไม่เข้าดีนะครับ ก็ให้ดูตามความเป็นจริงครับ เพราะว่านะครับเลขนาคราชเป็นผู้นำเสนอตัวเลข แต่ผู้ที่ตัดสินใจว่า เข้าหรือไม่เข้าดีหรือไม่ดีก็คือ FC ทุกท่านครับ ถ้าถูกใจชอบใจก็เหมือนเดิมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมแนะนำบอกต่อช่องเลขราช ครับผมท้ายนี้ขอให้มีแต่ความโชคดี มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บอย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขาครับ รวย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 กันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ